จากน้องถึงพี่ แจ๊สชวนชื่น เขียนความในใจถึงโรเบิร์ตสายควัน ตลกสู้ชีวิต สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรีชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปติดตามความเคลื่อนไหวของแจ๊สชวนชื่นนะครับ ทั้งรักทั้งผูกพัน สนิทสนมกันจนแทบจะเหมือนพี่น้องสำหรับแจ๊สชวนชื่น และโรเบิร์ตสายควัน สองศิลปินตลกชื่อดังที่มีผลงานโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมากมายนับไม่ถ้วน แถมล่าสุดทางด้านตลกรุ่นน้องอย่างแจ๊สชวนชื่น ก็ยังได้โพสต์ภาพการร่วมงานเมื่อครั้งวันวานกับพี่ชายสุดที่รัก โรเบิร์ตสายควัน ลงบนอินสตาแกรม พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นและติดแฮชแท็กเพื่อส่งเป็นกำลังใจให้กับการต่อสู้โรคมะเร็งปอดที่พี่ชายคนนี้กำลังเผชิญอยู่เอาไว้ด้วยว่า รักและเคารพเสมอนะพี่โรเบิร์ตสายควัน เราพวกกันตลกสู้ชีวิต ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้ไม่นาน ก็มีแฟนๆที่ติดตามข่าวอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควัน เข้ามาร่วมเขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับศิลปินตลกที่รักกันอย่างล้นหลาม อีกทั้งยังอดที่จะชื่นชมมิตรภาพและความผูกพันของพี่น้องวงการนักแสดงตลกเมืองไทยไม่ได้ด้วยเช่นกัน ที่มักจะคอยหยิบยื่นน้ำใจและเป็นกำลังใจให้แก่กันในช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่เสมอ ครับนี่ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับ ความเคลื่อนไหวของแจ๊สชวนชื่นนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดสีชาแนลด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ